สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ The Secret to Success ครับรายการนี้จะเป็นการค้นหาเคล็ดลับ เพื่อนำสู่ความสำเร็จและความร่ำรวยนะครับว่าคนต่างๆเหล่านี้เขาสามารถสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้อย่างไรครับผมอาจารย์สุทธิภัทรสิงหวัฒน์นะครับก็ เขาเรียกว่าอยากจะนำรายการดีๆเหล่านี้มาฝากท่านผู้ชมเพื่อจะให้ท่าน ที่ติดตามรายการนะครับได้เอาไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้นะครับว่าคนธรรมดาเหล่านี้เป็นคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยเขาสามารถที่จะพลิกผันชีวิตขึ้นมาได้อย่างไรนะครับแม้กระทั่งตัวกระผมเองก็ใช้ระยะเวลาในการพลิกผันชีวิตตัวเองขึ้นมาแค่ระยะเวลาแค่2 ปีเท่านั้นเองนะครับดังนั้นแนวทางนี้มันเลยเกิดแรงบันดาลใจว่าอยากเอาแนวทางเหล่านี้แนวคิดเหล่านี้มาฝากบอกท่านผู้ชมแล้วก็ไม่ใช่ผมคนเดียวยังมีอีกหลายๆคนในบรรดาเพื่อนฝูงหรือว่าท่านผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านหรือว่าคนธรรมดาหลายๆท่านที่เขาประสบความสำเร็จที่เราจะนำมาพูดคุยกันในรายการ The Secret to Success ครับผมนะครับแต่วันนี้สิ่งที่อยากจะมาพูดให้ท่านผู้ชมได้ติดตามได้รับรู้ว่าอะไรล่ะคือ ข้อต่างๆที่จะทำให้ทุกคนนี้พลิกผันชีวิตได้ยังไงนะครับวันนี้จะนำมาฝากอยู่5ข้อครับท่านผู้ชมครับ5ข้อนี้เป็นเคล็ดลับที่ผมเองใช้จนตัวเองประสบความสำเร็จนะครับ เลยอยากให้ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการ The Secret to Success เอาไปใช้ดูครับนะครับมีอยู่5ข้อคือตาถึง มือถึงใจถึง แล้วก็ ทีมถึงแล้วก็บุญถึงนะครับมีอยู่5ข้อนะซึ่งวันนี้เราจะคุยกันในรายการวันนี้นะครับเอาละครับเพื่อไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยครับ ข้อที่1ตาถึง คำว่าตาถึงหมายความว่าเราจะต้องสามารถมองอาชีพมอง สิ่งที่เราจะทำเนี่ยออกว่ามันจะสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จหรือร่ำรวยได้อย่างไร ทุกอย่างมันมีผลลัพธ์ของมันคำว่าตาถึงยกตัวอย่างครับ หัวหน้าเราเนี่ยหรือว่าท่านที่เป็นอาชีพอย่างผมเองอาชีพเดิมผมเป็นอาจารย์เป็นครูสอนเปียโนอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะมีคนที่สอนเปียโนเหมือนเราไปเมื่อ10 ปี 20 ปีที่แล้วเราดูเขาเลยว่า เขาร่ำรวยได้ไหมเขาประสบความสำเร็จได้ไหมถ้าไม่ใช่แสดงว่าอาชีพนี้ไม่รวยแล้ว นะครับ สมมติว่าอาชีพครูอาชีพที่สอนมารับราชการมาจนกระทั่งเขาเกษียณอายุอาชีพนี้รวยได้ไหมถ้าไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่ใช่แหละ ทุกอย่างมีผลลัพธ์ของมัน ผู้จัดการของเราหัวหน้าของเราคือคำตอบนั้น ท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับ ท่านต้องมองให้ออกครับอย่างนั้นบางทีเราทำตามคนที่เขาไม่สำเร็จมันก็จะล้มเหลว เราต้องทำตามกับคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาบอกว่าวิธีง่ายแค่ copy หรือว่าอย่าไปคิดวิธีที่ล้มหาวิธีเดียวที่สำเร็จเท่านั้นเองนะครับทำให้เราสำเร็จได้นะครับเดี๋ยววันนี้อาจารย์ จะมาเจาะให้ดูว่าข้อที่1นี่คือตาถึงข้อที่2คำว่ามือถึง คำว่ามือถึงนี่ก็ยังดีนะครับเพราะว่าคำว่ามือถึงนี่เขาเรียกว่าความรู้ความสามารถท่านต้องพอเพียงมีฝีมือคำว่ามือถึงต้องมีฝีมือในการทำอาชีพที่ท่านถนัด ท่านจบท่านเป็นแพทย์ท่านเป็นวิศวกรท่านเป็นอาชีพอะไรก็ตามท่านต้องมีฝีมือนะครับเขาบอกว่าคนสมัยนี้ต้องคิดนอกกรอบปัจจุบันนี้มีคำตอบมีคำถามมานะเขาบอกว่าคิดเหนือกรอบ นะครับคิดเหนือกรอบนะครับก็คือนี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากท่านผู้ชมว่ามันสำคัญมากสำหรับตรงนี้นะครับดังนั้นตรงคำว่า มือถึงนี่จะต้องพยายามมันสามารถเรียนรู้มันสามารถที่จะหาประสบการณ์ตรงนั้นได้นะครับตรงนี้ก็สำคัญเราต้องพยายามที่จะ เรียนรู้ยอมรับแล้วก็เอามาพัฒนาเรียนรู้ประสบการณ์จะเป็นตัวสำคัญบ่งชี้อย่างเราโอ้โหล้มเหลวมาเป็น100 ครั้งแต่เราสำเร็จแค่ครั้งเดียวเองนะครับในตัวนี้สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นประสบการณ์ฝีมือนี่ก็สำคัญในแต่ละอาชีพที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับ ข้อที่3ครับคำว่าใจถึงโอ้ใจถึงนี้ถือว่าเป็นองค์ประกอบข้อที่3ที่สำคัญเหมือนกันครับเพราะว่าหนึ่ง ถ้าใจไม่ถึงเนี่ยนะครับมันจะทำให้เรา ทำอะไรก็ มันก็เขาเรียกว่าอะไรมันไม่สามารถถึงจุดสุดยอดได้ คำว่าใจถึงเมื่อท่านเมื่อตาถึงมือถึงปั๊บใจต้องโยนไปเลยครับ เพราะมันมีอยู่2โรคที่เราพูดเสมอว่ามันทำให้คนล้มเหลวในชีวิต คือโรคปอดกับโรคตา ครับโรคปอดนี่คืออะไรครับเขาเรียกว่าเราพูดกันเสมอครับโรคปอดแหก คนที่ปอดแหกเนี่ยนะครับคนที่ขี้ขลาดตาขาวหรือกลัวเนี่ยโรคตาคือโรคตาขาวขี้ขลาดตาขาวเนี่ยโรคปอดแหกกับโรคตาขาวเนี่ยมันทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จครับถ้าท่านที่เป็นโรคนี้อยู่นะครับรีบแก้นะครับถ้าท่านไม่แก้ปั๊บท่านประสบความสำเร็จ ที่จะเป็นร่ำรวยนี่ยากมากนะครับนี่องค์ประกอบข้อที่3องค์ประกอบข้อที่4ครับ ทีมถึงครับ อันนี้ก็สำคัญครับ ทีมคือหัวใจในการที่จะทำให้ธุรกิจนั้นยิ่งใหญ่ กีฬาที่เป็นทีมนี่ยิ่งใหญ่นะครับ คนไทยเรานี่ถ้าพูดถึงแล้วเขาบอกว่าคนไทยเราเก่งกีฬาประเภทเดียวถ้ากีฬาทีมเราไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับอย่างมวยไทยเราเนี่ยครับดังไปทั้งโลก แต่บอลไทยเราไม่ต้องพูดถึงครับเขาบอกว่าบอลไทยเรา แต่กันที่ไหนต้องไปตีกันที่นั่นฟังแล้วมันก็นะมันก็ไม่บอลไทยกับมวยไทยคู่กันเลยนะครับแซวเล็กๆครับนะครับนั่นคือสำคัญตรงนี้นะครับทีมสำคัญนะครับแต่ทีมในการสร้างธุรกิจอย่างอาจารย์เองที่ผ่านมานี่เรามี ทีม System One ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จนี่แต่เดี๋ยวจะกล่าวถึงให้ฟังใน เทปต่อไปนะครับ ข้อที่5ครับบุญถึงครับ บุญถึงนี่เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วปัจจุบันนี้ไม่ว่าตัวผมเองนะครับประสบความสำเร็จขึ้นมานี้กับระยะเวลาแค่2 ปีเนี่ยนะครับก็เราจะอยากจะบอกว่าเป็นเพราะบุญ สิ่งดีๆที่เราทำบุญถึงครับนะครับเราเป็น ประเทศไทยเราเป็นพุทธศาสนานะครับอาจารย์เองก็เชื่อในเรื่องนี้1,000,000%นะครับเพราะชีวิตที่เปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นปัจจุบันนี้นะครับก็ได้จากในขณะที่เราเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าครับ ทำตามแนวที่ท่านสอนท่านที่ได้ปฏิบัติในสิ่งที่ท่านสอนมานะครับเขาบอกว่าทานศีลภาวนา3ข้อนี้สำคัญมากนะครับถ้าท่านสามารถทำได้3ข้อนี้นะครับชีวิตท่านดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับอย่างอาจารย์เองก็ต้องยอมรับว่าชีวิตที่เปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นเพราะเราทำสิ่งดีๆคิดดีทำดีนะครับไม่อิจฉาริษยาใครนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับอย่าไปคดอย่าไปโกงกันคนเรามีศีลแค่5ข้อนี้นะครับชีวิตก็จะรวยแล้วครับเขาเรียกว่าศีล5พารวยนะครับอย่างนั้นทำให้ได้ครับศีล5ไม่ได้ยากหรอกครับสมัยก่อนนี่ อาจารย์ยังมองว่าโอ้ศีล5เป็นเรื่องที่ยากมากปัจจุบันนี้นะครับ เรา5ข้อนี้ไม่ได้ยากเลยครับนะครับยิ่งข้อ1แต่ข้อ1ข้อ3นี่สำคัญนะครับต้องทำให้ได้นะครับนี่คือศีล5พารวยนะครับอย่างนั้นตรงนี้สำคัญมากก็คือบุญถึงนะครับบุญจะส่งเสริมให้ท่านประสบความสำเร็จแล้วคอยอุ้มชูท่านให้ท่านไม่ตกลงมาอีกนะครับนั่นคือเคล็ดลับ5ข้อสู่ความสำเร็จในเบื้องแรกในเริ่มต้นนะครับนี่คือเขาเรียกว่าในการเริ่มต้นต้องมี5ข้อนี้ก่อนแล้วการเจาะลึกต่อไปจะเป็นยังไงนะครับวันนี้เราจะมาพูด ความสำเร็จที่เกิดจากตัวผู้จัดก่อนนะครับว่าผู้จัดนี่ทำอะไรมาถึงประสบความสำเร็จนะครับหลังจากนั้นเราก็จะไปพูดคุยกับคนแต่ละอาชีพที่เขาประสบความสำเร็จและร่ำรวยขึ้นมานะครับนี่คือ5ข้อเริ่มต้นที่อยากจะฝากท่านผู้ชมให้ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับ The Secret to Success ดูแล้วรวยขึ้นนะครับมีความมั่งคั่งร่ำรวยดูแล้วมีวิธีคิดวิธีการต่างๆที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะครับเทปหน้าครับอย่าลืมครับเราจะบอกว่าองค์ประกอบต่อไปของความร่ำรวยคือการเลือกอาชีพอาชีพที่จะทำให้เราร่ำรวยได้เป็นอาชีพอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการ The Secret to Success ต้องขอลาไปก่อนนะครับเราพบกันในเทปต่อไปกับ The Secret to Success วันนี้สวัสดีครับ